วันนี้ไปทำช็อกโกแลตแครกเกอร์เนยถั่วกันค่ะบอกเลยว่าเมนูนี้อร่อยมากเลยค่ะ ต้องมีติดบ้านนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมีแครกเกอร์กันก่อนนะคะ แล้วก็เนยถั่วค่ะ ใส่เนยถั่วลงไปในถุงบีบกันนะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีถุงบีบใช้ถุงพลาสติกแทนก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะเอาเนยถั่วของเรามาบีบใส่แครกเกอร์ของเรานะคะ บีบไปแบบนี้เลยนะคะ บีบตามรอบนอกแบบนี้นะ เราก็จะทำแบบนี้ไปจนกว่าจะหมดเลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะเอามาใส่แยมนะ ใครที่ชอบแยมสตรอเบอรี่แยมบลูเบอรี่แล้วแต่เลยนะคะ วันนี้เราใช้แยมบลูเบอรี่ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้ตรงกลางเลย ใส่ให้หมดเลย หลังจากนั้นเอาแครกเกอร์ของเรามาประกบค่ะแบบนี้เลย เราก็จะทำไปจนกว่าจะหมดเลยนะ ทำไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว เราก็จะมาดูหน่อยนะคะ ตรงข้างๆเห็นไหมทุกคน เขาจะไม่เรียบนะคะ เอาปลายช้อนนะมาลูบๆเขาหน่อยแบบนี้นะ ค่อยๆทำไปค่ะ เราก็จะทำไปทุกชิ้นเลยนะ ชิ้นไหนที่ไม่เรียบเราก็จะทำให้เขาสวยขึ้นมานิดนึงนะ ทำไปจนกว่าจะหมดเลย ต่อมานะเราก็จะไปอุ่นช็อกโกแลตกันค่ะ ละลายช็อกโกแลตให้ได้แบบนี้นะ แบบนี้เลย แล้วก็เอาเขาไปคลุกในช็อกโกแลตเลยนะ เอาลงไปคลุกแบบนี้เลย ค่อยๆทำไป ทำไปจนกว่าจะหมดเลยนะ ทำไปเรื่อยๆแบบนี้เลย แล้วเราก็จะเอาเขามาวางไว้ในกระดาษไขนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกชิ้นหนึ่ง ทำเหมือนกันเลย ค่อยๆทำแบบนี้นะ ทำเสร็จแล้วก็มาวางไว้แบบนี้ เราก็จะทำไปจนกว่าจะหมดเลยนะคะ หลังจากที่เราเคลือบช็อกโกแลตจนหมดแล้วนะ เราก็จะเอาเข้าไปใส่ในช่องฟรีซนะ เราก็จะเอาเขาไปใส่ในช่องฟรีซจนกว่าช็อกโกแลตของเราจะแข็งตัวนะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเขามาดูค่ะ เขาจะมีเศษตรงข้างๆค่ะทุกคน เขาจะมีเศษคล้ายๆช็อกโกแลตที่เขาไหลลงมาเนาะ เราว่าไม่สวยเราก็เลยหามีดมาตัดเขาออกขอบๆแบบนี้นะคะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะ เราก็จะเอาออกไปจนกว่าจะหมดเลยนะ ค่อยๆทำไปแบบนี้เลยค่ะ ทำไปเลยนะคะ เราแช่ช่องฟรีซประมาณ 10 นาทีค่ะ ช็อกโกแลตเราก็แข็งตัวแล้วนะ เสร็จแล้วหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมทุกคนก็จะสวยขึ้นมาหน่อยนึงนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราคิดว่าหน้าเขาเป็นหลงเหลงเกินไปหน่อย เราก็เลยใส่เม็ดถั่วลงไปด้วยแบบนี้นะคะ แล้วที่รู้สึกว่ามันมีแต่สีดำเนาะ เราก็เลยเอาไวท์ช็อกโกแลตมาราดข้างบนอีกหน่อยนึงค่ะ แต่ก็ทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะทุกคน ค่อยๆทำไปแบบนี้ค่ะ เราก็จะทำไปจนกว่าจะหมดเลยนะ ทำไปแบบนี้เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ช็อกโกแลตแครกเกอร์เนยถั่วของเราเป็นไงคะ น่ากินสุดๆไปเลยล่ะค่ะทุกคน สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ